Honda Civic FC 1.5 Turbo RS 173 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT รองรับน้ำมัน E20 ไฟหน้าแบบ Full LED และระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว กันชนหน้ากระจังหน้าดีไซน์สปอร์ต สปอยเลอร์หลังแบบ wing พร้อมไฟเบรกแบบ LED มาพร้อมท่อไอเสียคู่ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ และปรับอากาศด้วยรีโมท Smart Keyless Entry ภายในห้องโดยสารโทนสีดำ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่ม Push Start ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ เบาะนั่งคนขับปรับได้ถึง 8 ทิศทาง กระจกมองหลังปรับแสงอัตโนมัติ ระบบเบรกมือไฟฟ้า ทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay เครื่องเสียงรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับการสั่งงานด้วยเสียง ช่องเชื่อมต่อ USB 2 ช่อง พร้อมช่องเชื่อมต่อ HDMI มีระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ ลำโพง 8 ตำแหน่ง มาพร้อมกับกล้องมองภาพ ขณะถอยจอด ปรับมุมมองได้ 3 ระดับ ระบบแสดงภาพมุมอับสายตา ภายในห้องโดยสารด้านหลัง กว้างมาก เบาะหนังสีดำนุ่มๆกันเลยทีเดียว มีที่วางแก้ว มีช่องเก็บเอกสาร แถมมีพนักวางแขนและได้วางแก้วอีก 2 ใบเลยด้วย
สำหรับเจ้า Honda Civic FC 1.5 Turbo RS คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 11,000 ออกรถคันเดียวเท่านั้น มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่ PPK Car Center
ที่ PPK Car Center เรามีรถพรีเมียมให้คุณเลือกมากกว่า 500 คัน สแกน QR Code เพื่อติดต่อที่ปรึกษาการขายตรงนี้ได้เลยค่ะ